ดูว่าได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะได้เฮ้ยได้สองตัวเลยโอ้ไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้ไซเรนเฮดครับโอ้โหตัวสีแดงเลยลากมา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 อือลากมาโอ้โหฟึบโอ้โหทีมตายเลยโอ้โหทีมเรามากินด้วยโหดมากเฮ้ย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 เป็นไซเรนเฮดครับเพื่อนๆโอ้โหควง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  โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจ้าเปากับพี่โจครับมาพร้อมกับเบ็ดคนละอันครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับเจ้าเปาครับ
ตกปลา
ตกปลาใช่ไหมครับอ่ะตุ๊กพ่อโดนหัวพ่ออีก เราจะตกปลาแต่ว่าสถานที่ตกของเราเนี่ยคืออยู่บนถนนนะครับเพราะเราจะไม่ได้ตกปลาจริงๆเดี๋ยวเราจะตกไซเรนเฮดกับสกิบิดี้
บอกเพื่อนๆทำไม
เอาเหรอโอเคโอเคโอเคเรามาตกปลากันนะครับเอาไปดูตัวแรกครับอ่ะโอเคครับตัวแรกครับ เอาเวียงก่อนดิยังไม่ได้เวียงเลยเอาพี่โจเวียงไปแล้วครับ เฮ้ยชื่อหนึ่ง สอง สาม ฟุบไปแล้วครับ พี่โจเวียงไปครับเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ได้กบ <laughs> อ๋อตัวแรกที่หว่านมาได้ก็คือกบหนึ่งตัวนะครับ อ่ะถัดไปครับตาเจ้าเปามาครับอ่ะเวียงครับหนึ่งสองไม่ใช่ปลาเบ็ดไปสิเขาเวียงเบ็ดเฉยๆ อ่ะเวียงฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ ตัวอะไรตัวอะไรเจ้าเปาตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรได้ตัวอะไรมา บอกเพื่อนๆก่อน
ปลาไม่ชน
ปลาช่อนอเมซอนเหรอไหนเฮ้ยมาแล้ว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 โอ้ยลากมาเก็บไว้แล้วกินเลยเหรอ ตัวถัดไปครับพี่โจ้วาบแล้วครับฟึบ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะติดเหมือนจะติดตัวอะไรเจ้าเปาตัวอะไร โอ้กบอีกแล้วเหรอโอ้โหพี่โจ้ตกได้แต่กบเหรอ เฮ้ยเออเอากลับมาแล้วครับโอ้โหหลุดไปครับไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ครับเฮ้ยหนึ่งฟึบโอ้โหไปแล้วครับม้วนกลับมาอย่างเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้อะไรสกิบิดี้เหรอเฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมา กินไหมตัวนี้
ไม่
เอาไม่กินโอเคเก็บไว้ก่อน
ได้ปลาแซลมอน
ได้ปลาแซลมอนเลยเหรอ ถัดไปครับดูพี่โจครับ สเต็ปฟึบไปแล้วครับ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยพี่โจลากมาแล้วลากมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับเก็บใส่กล่องไปเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับรอบถัดไปครับ ดูพี่โจต่อนะครับดูพี่โจว่าจะได้ตัวอะไรอีกนะเพื่อนๆฮึบไปแล้วฟึบบึ๊บเอาพี่โจลากกลับมาเฮ้ยติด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 ครับโอ้ยสงสัยจะตัวใหญ่ครับโหเบ็ดงอเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยโหดึงไม่มาครับดึงไม่มาเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วดึงไม่โอ้ไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้ไซเรนเฮดครับโหตัวสีแดงเลยลากมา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 อือลากมาโอ้โหฟึบโอ้โหทีมตายเลยโอ้โหทีมเรามากินด้วยโหดมาก โอ้โหมีการยิงด้วยมันตายไปแล้ว ตกแมว <laughs> พี่โจจะตกแมวแล้วครับ เอาพี่โจเวียงไปครับอ๋อรอบนี้ยังไม่ได้รอบนี้ยังไม่ได้ลากกลับมาก่อน เอาใหม่ครับเตรียมตัว เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โหยังตัวใหญ่อะรอบเนี้ยโอ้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 โหค่อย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 เลี้ยงมาก่อนครับค่อยค่อยเลี้ยงมาก่อนโอ้โหมีการเยอะด้วยครับมีการเยอะด้วยโอ้โอเคโอเคโอเค ดึงสเต็ปก็มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหได้อีกหนึ่งตัวครับเพื่อนๆ โอ้โหส่วนเจ้าเปานั้นไม่ตกและเต้นอย่างเดียว <laughs> เอาตกต่อฮึบฟึบโอ้โหเจ้าเปาไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหควงอย่างแรงควงอย่างแรงโอ้โหตัวนี้ต้องตัวใหญ่แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โห โอ้โห ได้ตัวอะไร
ได้ลิงยักษ์
ได้ลิงยักษ์ <laughs> เอาละครับพี่โจไปอีกหนึ่งรอบครับ จะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวอะไร เฮ้ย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 เป็นไซเรนเฮดครับเพื่อนๆโอ้โหควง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 กลับมาแล้วเรียบร้อยครับได้หนึ่งสอง ฮึบอุ้ยโอ้ยได้ไปอีกหนึ่งตัวครับตัวอะไรเจ้าเปา
ได้ ได้
เอ้ยหลุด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 อดเลยครับวันนี้เราก็ มาถ่ายคลิปกับพี่โจครับเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปาโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับช่อง paostory เช่นเคยครับสังเกตวันนี้สองคนครับ กำลังนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
โกงครับโกงครับ
แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อวันนี้เรามาแข่งกันตกปลาครับเพื่อนๆเนี่ยสองคนนั่งตกปลาเล็งอยู่เล็งอยู่เดี๋ยวดูว่าใครจะได้ปลาก่อนกันนะครับเฮ้ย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 ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วโอ้โห อันนี้กระดูกอะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โหกระดูกปูหรือเปล่าเฮ้ยพี่ตาตกได้ปลาแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตาตกได้ตัวแรกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทำไมปลานั้นคือหน้าตาเป็นสกีบิดี้อย่างนี้ล่ะ โอ้ วันนี้เรามาแข่งตกสกีบิดี้กันเนาะคือตัวของพี่ตาได้หนึ่งตัวนะครับเอาเก็บไว้ก่อนเฮ้ยเจ้าเปาได้ตัวใหญ่เลยเฮ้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 ยดิ้นดิ้นดิ้นโอ้โหตัวนี้ดิ้นมาครับโอ้ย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 ตำรวจครับอย่างดิ้นน่ะโอเคโทษ ของใครโอ้ยแย่แล้วครับตอนนี้พี่ตาตกได้อีกหนึ่งตัวครับ เป็น เฮ้ยเป็นสปีกเกอร์แมนมีค้อนด้วยเอาไปเก็บไว้ครับจะได้อีกไหม จะได้อีกไหมเฮ้ยตอนนี้เจ้าเปาคนครับคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเกือบได้ครับเกือบได้เฮ้ยได้ได้ได้ ได้แล้วครับได้แล้วครับเจ้าเปาได้ทีวีแมนมาไหนมาดูดิโอ้เก็บแล้วเฮ้ยพี่ตาได้แล้วครับเฮ้ย
นี่ทีวีแมนพ่อดู
โอเคโอเคนี่ทีวีแมนนะครับแล้วนี่ของพี่ตาได้เป็นดิวแมนนะครับ โอเคโอเคเอาไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้ครับ แล้วแล้วแล้วโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ฮึบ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 พี่ตากำลังเล็งอยู่ครับ จะได้ปลาตัวใหม่หรือเปล่าครับ เฮ้ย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 เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอ้เจ้าเปานั้นคนใหญ่ครับคนใหญ่เล็งกันใหญ่ครับเดี๋ยวดูว่าแต่ละคนจะตกได้ตัวอะไรอีกครับเฮ้ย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 
อ่ะเราเลงอันนี้เราเลงอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ลุ้นกันแล้วเพื่อนๆเอ้ยเกือบเกือบเกือบใครจะได้ครับตอนนี้เหลือแต่ตัวที่ตกยากๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ตัวที่ตกยากๆอยู่นี่หมดเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะพอจะได้ครับเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยเราเลือกตัวนี้
เริ่มกันใหม่นะเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเกือบได้เกือบได้เกือบได้ เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
Okay.
เฮ้ยเหมือนพี่ตาจะได้เอ้ยเอาละครับ เจ้าเปาคนใหญ่ครับคนใหญ่ดูว่าได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะได้เฮ้ยได้สองตัวเลยเฮ้ยเจ้าเปาตกได้สองตัวเลยเพื่อนๆเฮ้ย Skibidi นะครับแล้วก็ไททันคอกแมนครับเอาไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้ครับอ๋อตอนนี้เดี๋ยวเราเอามารวมกันไว้นะครับจะได้ตกง่ายๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ได้หลุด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  เอาพี่ตาเกี่ยวแล้วพี่ตาเกี่ยวแล้ว ได้หรือไม่ได้เฮ้ยเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะ เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ครับเพื่อนๆโอ้โหหลุดครับหลุดหลุดหลุดเอาละครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ตาตกตัวนี้นะครับเอาละครับ <laughs> มีการเฮ้ยเจ้าเปาได้ไปตัวหนึ่งครับนี่ไอ้พี่ตาก็ได้ครับ Skibidi โอ้ย Skibidi ทั้งสองตัวครับเอาไปโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นแรงดิ้นแรงเอาละครับตอนนี้เหลือแต่ตัวตกยากๆแล้วนะเพื่อนๆโอเคโอเคเอาละครับ
ง่ายตกง่าย ง่ายง่ายแค่หมุนเองแค่หมุนเอง
เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อ่าลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าใครจะได้อีกบ้างนะค
Okay.
รับจะได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าครับ
พ่อขยับไปหน่อยได้ไหม
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ตาได้เป็น Speakerman ครับเอาไปเก็บไว้ก่อนครับไปเก็บเก็บเก็บอันนี้ได้แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาได้เหมือนกันครับเป็น Speakerman เหมือนกันครับเอาไปเก็บไว้ครับเอาไปเก็บไว้ครับเอาละครับเอาละครับ ถัดไปครับโอ้โหเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะตอนนี้ดูว่าใครจะตกตัวที่เหลือได้นะครับ โอ้โหโหโห
Okay.
เอาละครับตอนนี้สองคนกำลังเฮ้ยเฮ้ยพี่ตาตกได้แล้ว เศษเหล็กครับเศษเหล็ก
ไม่นับไม่นับพ่อ
ช่วยไม่ได้ครับเศษเหล็กครับอันนี้เศษเหล็ก เฮ้ยเฮ้ยเหมือนพี่ตาจะได้อีกตัวหนึ่งครับเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ เป็น Speakerman ครับเอาไปเก็บไว้ครับไปเก็บไว้ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วดูว่าจะได้ตัวอะไรอีกนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับโอ้สองคนนี้ตกด้วยความตั้งใจครับ อันนี้ก็คือที่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เจ้าเปาได้นะครับเจ้าเปาได้ไปทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่ห้า หกตัวนะครับอันนี้ของเจ้าเปาที่ตกมาได้นะครับของพี่ต้านะครับก็เป็นหนึ่งนะครับ
ตัวพี่
สอง สาม สี่ ห้า และหกนะครับหกตัวเท่ากันครับเสมอกันนะ
โอเคงั้นเริ่มใหม่เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับเกมใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตกใหม่ครับครูได้คนละตัวอีกแล้วครับ เอาเก็บไว้ครับตกได้แล้วเก็บไว้ก็เดี๋ยวปล่อยให้สองคนนี้ครับ นั่งตก Skibidi เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Pao Story ไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย